ผัดบ่มีผู้มาบิณฑบาตหรือมีผู้มาใส่บาตรผัดบ่มีของใส่ให้เพิ่น
ต่ออีเรื่องผู้บวชให้
ก็เลยว่ามื้อนี้ <coughs> เฮาสิเอาหยังน้อถวายเพิ่นข้าวสิกินก็บ่มีจักสิเอาหยังให้เพิ่นก็เลยนิมนต์เพิ่นนิมนต์ก่อนเด้อยาคูว่าซั่นนิมนต์ซะก่อนว่าซั่นข้าน้อย
อ๋อตุ เทศไปทาง
สิหาน้ำล้างหน้าล้างมือมาให้นิมนต์นั่งซะก่อนแล้วก็สมัยตะกี้บ่มีอันยาสีฟันบ่มีอันแปรงสีฟันไปอันเหลาเอาอันไม้ถูแขวเอาไม้ไผ่มาเหลาเอาให้เพิ่นสีแขวแล้วให้เพิ่นล้างหน้าล้างตา
เบิ่งก็คัก
<coughs> ปรารถนาว่าสาธุเด้อ
ไปสู่มาวัน
ความทุกข์ให้เข็นใจให้ทรัพย์อปัญญาคำว่าบ่มีอย่าได้เกิดมีแก่ข้าน้อยข้าน้อยได้ทำบุญมื้อนี้ก็ขอให้พระอานิสงส์ได้สุขอยู่ขอให้บุญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ค้ำสู้ตลอดบัดนี้นายปุณณะในเมื่อทำบุญนั้นแล้วก็เดินทางต่อผู้เป็นเมียต้มข้าวเปียกแต่เช้าไปส่งผัวหาไปแล้วกะย่างสวนพระองค์เดียวกันนี่แหละในระหว่างทางเกิดจิตคือกันเอ๊ะเมื่อเฮามีข้าวผัดเพิ่นบ่มาบิณฑบาตเมื่อเฮามาบิณฑบาตเฮาผัดบ่มีแนวใส่คือกัน <coughs> เอาละมื้อนี้เฮาจะเอาข้าวต้มที่
พรบวช
สิไปส่งผัวอยู่หน้านี่แหละถอกใส่บาตรว่าซะก็นิมนต์เพิ่นว่าข้าน้อยอยากใส่บาตรอนุเคราะห์ข้าน้อยในทอน
พี่น้องวัน ตัด ตัด โล
พระสารีบุตรก็เปิดบาตรขึ้นมาเราก็ได้ใส่บาตรบัดนี้ได้ใส่บาตรใส่ไปฮอดครึ่งหนึ่งแล้วเพิ่นปิดไว้เพิ่นอยากเอาให้เพิ่นบ่อยากเอาให้เบิดนะอยากให้ไปให้ผัวเรากินได้เราก็เลยว่าข้าน้อยตั้งใจสิใส่เบิดถ้วยนี่แหละขอจงอนุเคราะห์ข้าน้อยในชาติหน้าเถิด
ผ่าน
ความทุกข์ให้เข็ญใจให้ทรัพย์อปัญญาอย่าเกิดมีข้าน้อยเลยก็ขอให้ความทุกข์ความจนขอให้จบกันในชาตินี้บัดนี้ก็ใส่เบิด <coughs> เมื่อต้มเอาเข้าใหม่ต้มแล้วก็หามมาใหม่หามมาฮอดหน้าแล้วก็เห็นผัวนอนเราพักผ่อนเด้เราไถไร่ไถนาเมื่อยเราก็นอนอยู่ห่มไม้เอ๊ะว่าผัวนี่สิหายบ่น้อบ่ได้กินข้าวแต่เช้านะเคยเห็นแต่กองข้าวน้อยคาแม่ย่านผัวหายเด้ก็เลยเว้าสวนขึ้นก่อนว่าอย่าหายข่อยเด้อข่อยมีเรื่องสิเล่าสู่เจ้าฟังเช้านี้ข่อยย่างสวนกับพระแล้วข่อยได้ทำบุญเฮาบ่เคยทำบุญให้ทานเด้เฒ่าเฮาจึงเกิดมาเป็นแบบนี้มื้อนี้เฮาได้ทำบุญแล้วข่อยก็ได้ปรารถนาแล้วเจ้าอนุโมทนานำข่อยเด้อ
ผู้บวช
ຜູ້ເປັນຜົວໄດ້ຍິນແນວນັ້ນກໍເກີດປີຕິປະໂມດ ປະສາທະສັດທາວ່າຂ້ອຍກະໄດ້ເຮັດໄມ້ສູແຂ້ວໃຫ້ເພິ່ນຄືກັນ ເຮົາໄດ້ເຮັດບຸນຄືກັນເນາະ ແລ້ວກໍພາກັນອະນຸໂມທະນາບຸນນຳກັນ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້າບາດນີ້ ກິນເຂົ້າແລ້ວລາວກໍເມື່ອຍ ລາວກໍນອນໝູນຕັກເມຍ <coughs> ບໍ່ມີໝອນໄດ້ອອກນາ ຄວາມທຸກຫາຍເຂັນໃຈ ແລ້ວກໍນອນໝູນຕັກເມຍ ໝູນຕັກເມຍ ແລ້ວກໍຕື່ນມາແລ້ວບາດນີ້ ຊິໄຖໄຮ່ໄຖນາຕໍ່ ຫຼຽວໄປເຫັນຂີ້ໄຖນະ ກາຍເປັນທອງຄຳເບິດທົ່ງທີ່ລາວໄຖນະ ໄປຈັບເບິ່ງ ພາກັນດີອົກດີໃຈ ເຂົ້າໄປຫາເສດຖີ. ບັດນີ້ເຂົ້າໄປຫາແລ້ວ ອັນນີ້ເຮົາລວບລັດວ່າ ກໍໄດ້ຖືກແຕ່ງຕັ້ງເປັນເສດຖີພາຍໃນມື້ນັ້ນເລີຍ. ອັນນີ້ກໍສ່ອງໃຫ້ເຫັນວ່າວັດຖຸທານແມ້ຈະເປັນຂອງນ້ອຍ ກໍສາມາດບັນດານຜົນພາຍໃນມື້ນັ້ນຄືກັນ ເນື່ອງຈາກວັດຖຸທານບໍລິສຸດ, ເນື່ອງຈາກຜູ້ຮັບບໍລິສຸດ ແລະ ເນື່ອງຈາກຜູ້ໃຫ້ມີຈິດບໍລິສຸດ. ເພາະສະນັ້ນຊາວບ້ານໜອງເມັກຈົ່ງດີໃຈວ່າເຮົາມີຈິດສັດທາ ແລະກໍມີລູກຫຼານ ຄືກັນກັບພະອາຈານມະຫາຕົ້ນ ເພິ່ນໄດ້ໄປຮ່ຳໄປຮຽນ ແລະກໍໄດ້ມາພັດທະນາບ້ານເມືອງ ໄດ້ນຳພາພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານໄດ້ມາໃສ່ບາດ ມາໃຫ້ອອກຕົນຍາດໂຍມໄດ້ຖວາຍທານ ຈຶ່ງສາມາດກາຣັນຕີໄດ້ວ່າບຸນກຸສົນນີ້ບໍ່ສາມາດຄະນານັບໄດ້ຄືກັນ. ໃຫ້ເຮົາທັງຫຼາຍຈົ່ງເປັນຜູ້ມີສະຕິ ມີປັນຍາ. ບໍ່ແມ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ຂ້ານ້ອຍເກີດມາທຸກແລ້ວ ຂ້ານ້ອຍຊາດນີ້ຈົນແລ້ວ ບໍ່ສາມາດບັນລຸທຳໄດ້. ຄວາມຈິງໃນການບັນລຸທຳກໍດີ ເວົ້າເລື່ອງປັນຍາຂັ້ນສູງ, ປັນຍາສາມລະດັບທີ່ເພິ່ນຕັດໄວ້ ໜຶ່ງ ສຸດຕະມະຍະປັນຍາ, ປັນຍາເກີດຈາກການຟັງ. ສອງ ຈິນຕະມະຍະປັນຍາ, ປັນຍາເກີດຈາກການຄິດ, ເມື່ອຟັງແລ້ວເອົາໄປຄິດ, ບໍ່ໃຫ້ເຊື່ອເດ້. ແມ່ນມະຫາດຳເວົ້າແລ້ວກໍເຊື່ອໂລດ, ຢ່າໄປເຊື່ອ, ເອົາໄປຄິດຊະກ່ອນ, ໃຫ້ເກີດປັນຍາ, ເອີ້ນວ່າຈິນຕະມະຍະປັນຍາ. ຫາເຫດຫາຜົນ ເວົ້າແນວນີ້ຖືກບໍ່ ຄືບໍ່ ເວົ້ານີ້ເວົ້າຄືແທ້. ເມື່ອພິຈາລະນາວ່າມັນສົມເຫດສົມຜົນແລ້ວຈຶ່ງເຊື່ອ. ບັດສຸດທ້າຍພາວະນາມະຍະປັນຍາ ແລ້ວນຳໄປປະຕິບັດໃຫ້ເກີດໝາກເກີດຜົນ, ນຳໄປປະພຶດປະຕິບັດໃຫ້ໄດ້ບັນລຸມັກຜົນນິບພານ. ໃນແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນນີ້ມີພະອົງໜຶ່ງເຂົ້າໄປບວດ ສອງອ້າຍນ້ອງ ຊື່ຈຸລະການກັບມະຫາການ. ຮຽນໜັງສືປຶກ ຜູ້ນ້ອງຫັ້ນນະ ตัวหนังสือหัน 3-4 แถวหันเล่าเท่าใดเดือนก็บ่จื่อ อันความมันปึกเพิ่นนะ แล้วก็อ้ายหันไล่หนีแต่วัดไปซะข่อยลักอายคน บวชมาก็บ่เป็นอันใดให้เรียนหนังสือก็บ่ได้สิกซะ ให้แล้วผู้น้องบ่อยากสิก ย่างจะเรื่องเคียงเขตไป สิไปฆ่าตัวตายสิไปโดดหน้าผาตายซะให้มันแล้ว ก็เทินว่าโง่จ้าหลาย พุทธเจ้าเพิ่นได้เห็นอุปนิสัยว่าจุลการนี่เป็นคนที่มีบุญหลาย แต่เรามี
ทาน
กำบังน้อยหนึ่งเท่านั้น
บาป เพิ่นให้กิ่งบัว
เมื่อมีกำบังน้อยหนึ่งจึงปิดกั้นปัญญาบ่ให้เห็นอริยญาณธรรม
ทุกคนคือไปขาย
เพราะฉะนั้นให้อดในการฟังธรรมให้อดในการทำบุญ แบบเฮาย่างไปในธรรมนี่นะณจุดจุดหนึ่งในธรรมมันจะมีบ่อนโพงบ่อนว่างที่สะดวกสบายบ่อนนั่นแหละ
จะไปตะพุ่นต่าง
เฮาจะหายใจเต็มปอดบ่อนนั่นแหละอาหารจะมี
วิหาร
รสชาติหวานบ่อนนั่นแหละน้ำจะใสบ่อนนั่นแหละน้ำจะเยือกจะเย็น
จาก
และในจุดจุดนั่นแหละเพราะฉะนั้นคนที่บ่เคยท้อถอย
มา
นะ คนที่บ่เคยหยุดสู้คนที่บ่เคยหยุดย่าง จะพบพ้อแต่ความสำเร็จ
พรบ่เลย
พระพุทธเจ้าก็ย่างไปหา
วัดมหาพาน
ว่าพระจุลการเอ้ย จุลพันธกบ่แม่นจุลอันนั้นเนาะ จื่อตัวละครผิด
เรา
จุลพันธก
เที่ยว
สิฆ่าตัวตายเลยนะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเจ้าสิเฮ็ดหยัง ข้าน้อยสิโดดหน้าผานี่มันตายซะโดดหน้าผา เพราะว่าเล่าหนังสือก็บ่ได้ ชาตินี้คือสิบ่ได้บรรลุธรรมนำเพิ่นดอก อ้ายก็ให้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเจ้าบวชย้อนอ้ายบ่หรือเจ้าบวชย้อนเฮา ข้าน้อยบวชอุทิศหรือว่าเจาะจงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแล้ว
ต่าง
คันสั่นมานี้
หายใจเธอ
มากุฏิเฮานี้
เธอไม่รู้
เพิ่นจูงไปกุฏิแล้วก็ยื่นผ้าสีขาวบริสุทธิ์ให้ เอาไปลูบเด้อ เอาไปลูบผ้าสีขาวนะลูบแล้วก็ภาวนาว่า ละโชหะละนังละโชหะละนังละโชหะละนังแปลว่าหยังแปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่นหรือว่าผ้าขี้ริ้วผ้าเช็ดฝุ่นนั่นละ
เป็นพฤติกรรม
ละโชหะละนังละโชหะละนังลูบไปลูบไป มือมันเป็นเหื่อผัดผ้าจากขาวเนี่ยดำเขาดำเขาดำเขาเกิดปัญญาขึ้นมาว่าอ๋อ จิต เมื่อมีกิเลสบดบัง จะปิดกั้นปัญญาบ่ให้เห็นแสงสว่างคือธรรมะ ຈິດນີ້ຄືກັນກັບນ້ຳໄຫຼໄປສູ່ທີ່ຕ່ຳ ຈິດນີ້ຄືກັນກັບລີງດີ້ນພລ່ານຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ. ເຮົາເຄີຍຊົນເຂົາງົວທີ່ໃໝ່ໆ ແມ່ນບໍ່? ມັນຈະດີ້ນ ມັນຈະດອງ ມັນຈະບໍ່ຢູ່ກັບຫຼັກ. ຕ້ອງປັກສະຕິຢູ່ຕະຫຼອດເວລາວ່າເປັນຜູ້ມີສະຕິ ຕັ້ງໝັ້ນ ປັກຫຼັກ. ແມ້ງົວມັນຈະດີ້ນສ່ຳໃດກໍຕາມ ເມື່ອຫຼັກຕັ້ງໝັ້ນແລະຝັງລົງເລິກ ມັນບໍ່ໄປໃສດອກ. ຄົນທີ່ພະຍາຍາມຄືກັນ ຍ່າງໄປເລື້ອຍ ຄວາມສຳເລັດມັນບໍ່ໄປໃສດອກ. ຕັ້ງໝັ້ນ ພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານກໍໄດ້ມາຮອດແລ້ວ ບໍ່ໃຫ້ນ້ອຍເນື້ອຕ່ຳໃຈແຕ່ຢ່າງໃດ ວ່າເຮົານີ້ເກີດມາເປັນຄົນນີ້ມັນກໍດີແລ້ວເດ້ ເກີດມາແລ້ວລູກຫຼານນີ້ໄດ້ໄປບວດກໍດີແລ້ວເດ້ ຊີວິດເຮົາຢູ່ມາໄດ້ຮອດສ່ຳນີ້ ເອົາຕົວລອດໃນຊີວິດກໍດີແລ້ວເດ້. ເພາະສະນັ້ນໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ບຸນຈະບໍ່ໄປໃສ ຈະຍ້ອນກັບມາຫາເຮົາ. ດັ່ງທີ່ຫຼາຍໆຄົນນີ້ບໍ່ມີລູກບວດເດ້ ຢາກໃຫ້ລູກບວດກໍບໍ່ບວດຊ້ຳ ໄປຫຼິ້ນແນວອື່ນ. ເພາະສະນັ້ນນີ້ ແມ່ໃຫຍ່ແມ່ຍ່າຢູ່ໃນນີ້ຖືວ່າດີແລ້ວ. ອາຈານມະຫາຕົ້ນຮຽນເພື່ອຊິຮອດປະໂຫຍກ 7 ແມ່ອອກເອີຍ ຮຽນພາສາບາລີນະ ເພື່ອຊິໄດ້ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ. ເພາະສະນັ້ນໃຫ້ພູມມົກພູມໃຈວ່າລູກຫຼານໄດ້ຮ່ຳໄດ້ຮຽນ ໄດ້ມາຮອດຈອດເຖິງ ໃຫ້ພູມມົກພູມໃຈວ່າເຮົາໄດ້ທຳບຸນທຳກຸສົນ. ເອົາລະ ມື້ນີ້ອາດຕະມາໄດ້ເວົ້າທຳມະເລັກໆນ້ອຍໆ ເລື່ອງການໃຫ້ທານ ເລື່ອງການທຳບຸນທຳກຸສົນ ເພື່ອປະດັບສະຕິປັນຍາອອກຕົນຍາດໂຍມຊາວບ້ານໜອງເມັກ ໃຫ້ຮັກໃຫ້ແພງເອົາກັນເນື່ອງດ້ວຍປີໃໝ່. ສຸດທ້າຍແຫ່ງພະທຳມະເທສະໜານີ້ ກໍຂໍໃຫ້ພະລາອານິສົງບຸນທີ່ເຮົາທັງຫຼາຍ ແລະກັບພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານໄດ້ບຳເພັນມາຕັ້ງແຕ່ອະດີດຕະຊາດ ຈົນເຖິງປັດຈຸບັນ ກໍຂໍອຳນວຍອວຍໄຊໃຫ້ອອກຕົນຍາດໂຍມໄດ້ປະສົບແຕ່ສິ່ງທີ່ເປັນສິລິພິພັດທະນະມົງຄົນ ສົມບູນພູນຜົນ ມີອາຍຸ ວັນນະ ສຸຂະ ພະລະ ປະຕິພານ ທະນະສານສົມບັດ ທຳມະສານສົມບັດ ໂຊກລາບ ລ່ຳລວຍ ມັ່ງມີສີສຸກ ຈະເລີນໃນໜ້າທີ່ການງານ ຄິດສິ່ງໜຶ່ງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ທີ່ເປັນໄປໂດຍຊອບ ປະກອບໄປໂດຍທຳ ຂໍຄວາມຄິດນັ້ນ ຄວາມປາດຖະໜານັ້ນ ຈົ່ງພັນສຳເລັດສົມປະສົງໃນທີ່ທຸກສະຖານ ໃນການທຸກເມື່ອ ແລະ ມີໂອກາດມາປະພຶດປະຕິບັດທຳໃຫ້ມີສະຕິ ເຝົ້າລະມັດລະວັງຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ແລະກໍພູມມົກພູມໃຈໃນລູກຫຼານ ພູມມົກພູມໃຈໃນສິ່ງທີ່ຕົວເອງເຮັດໄປແລ້ວ. ຂໍໃຫ້ບຸນກຸສົນເຫຼົ່ານັ້ນຍ້ອນກັບໄປຫາອອກຕົນຍາດໂຍມ ຈົ່ງມີອາຍຸ ວັນນະ ສຸຂະ ພະລະ ທຸກທີວາລາຕິການ ຈົ່ງທຸກຄູ່ທຸກຄົນດ້ວຍເທີ້ນ. ຢາກເວົ້າໄປຫຼາຍກວ່ານີ້ກະຢ້ານກັ້ນນ້ຳຕາບໍ່ຢູ່ ອາດຕະມາເບິ່ງຄັກແລ້ວ ແໜ້ນລະ.